เขามีเวลา
ขอบคุณนะคะ
แต่เดี๋ยวพอต้อง
คืออย่างนี้ค่ะร้องเพลงก็ไม่เป็น เต้นก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายรูปเป็นอย่างเดียวนะคะคือไม่ค่ะคือจริงๆจะเก็บภาพของวันนี้ไว้ อยู่ในความทรงจำเพราะว่า นึกถึงภาพในอดีตที่เราเคยรักสามัคคีและก็ห่วงใยกัน นะคะ ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณอาจารย์สุภาพันธ์ และทีมงานอาจารย์วิไลที่เหน็ดเหนื่อยอาจารย์ น้องอัญชลีนะคะ ทีมงานทั้งหลายเนี่ยขอบคุณมาก จะจำวันนี้ไว้ว่า มันตื่นเต้นเนาะ คือมันซาบซึ้งด้วยอะค่ะแล้วก็ขอบคุณ พี่ที่เกษียณไปแล้วนะคะที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจ กับพวกเราที่เกษียณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่มากัน ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามจะจำไว้ตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์กัลยาณีมากนะคะ ค่ะช่วงนี้ขอขอบคุณเดี๋ยวก่อนจะ